ไม่ได้กินอาหารกลางวันเลยหิวมากวู้เย
อ่าเก่งมากเริ่มจากอันนี้ไหมจะได้แบบ
้มาแล้วนะ Yeah.
เพราะว่ามัน
ありがとうございます Up to standard. อืม นี่คือเราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้เนาะ
ยังไง ข้างใน
บรรยาย
เป็นยังไง
แรงมากแรงมาก
<laughs>
คนที่ไม่ชอบกินผักฉันไม่ชอบเธอเข้าใจไหมฉันไม่ชอบกินผัก วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์ชิลๆอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็เหงาๆอะเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวขนมแล้วก็อาหารนะคะจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็จะมีดองกี้ฟูจินะคะ แล้วก็ Max Value นะคะ No Spon นะจ๊ะ No Spon สปอนเซอร์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเราจะมารีวิวคนเดียวอย่างที่บอกมันก็คงจะเหงาน่าดูเลย เดี๋ยวเรารีวิวอาหารกับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนคนนี้คือใครนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงวันนี้เพิ่งตื่นมาหรือเปล่า
ไม่นี่ก็บ่ายสามตื่นตื่นตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว
บ่าย 3 <laughs> ช่วงนี้แบบทำอะไรบ้าง
ถ้าเกิดวันนี้ก็เพิ่งไปออกกำลังกายมาตอนเช้าใช่ก็พร้อมพร้อมกินครับวันนี้
อืม พร้อมกินนี่ contrast มากเพราะนี่เพิ่งตื่น
ใช่
จะบอกเลยว่ายังไม่ได้กินอาหารเช้า ไม่ได้กินอาหารกลางวันเลยหิวมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ วู้เย้
อ่าเก่งมากเสกมาจากไหนก็ไม่รู้
มาแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า นี่ก็เป็นดังโกะ
ดังโงะมันทำมาจากอะไรนะยู มันแบบ
เป็นอารมณ์แบบโมจิโมจิอะมันแบบเหนึบเหนึบแป้งแป้งอ่ะ
โมจิ
yeah
แล้วซอสมันคือยังไงอ่ะ มันหวานหรือมันเค็ม
หวานหวานอันนี้จะหวานใช่
หวานเนาะ Let's do it, let's do it.
ประมาณ นี้ไหม
Thank you. จ้ะ
อ่า
Okay, this is my first time, so I'm a bit like
เข้มเข้มหวานหวานอ่ะ I think
อืม นี่คือเราซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้เนาะ
breakfast
อืม อร่อยใครอยากซื้อซื้อได้นะที่ฟูจิ
อ่ะต่อไหวหิว
ต่อหิวใช่ อันนี้คือมินิคัสตาร์ดครีมพัฟนะคะ
ครีม แกะ
แกะได้เลย Yeah, show your skills.
จะ แต่มัน จะบีบ
<laughs> 3, 2, 1.
เออโอเค
เฮ้ยมันก็น่ารักนะ แต่ทำไมอันนี้มันแบบมันกลับด้านอะมีอันเดียวอะกลับด้าน
ไหว ไม่ไหวกิน
ลองดม
มันนิ่มมากเลยอ่ะ
เออนี่ ทำไมกินเหมือนกาแฟวะ กินเหมือนกาแฟ right?
อืม ใช่
มัน light มาก มันเบามาก สรุปนะจ๊ะ ฟูจิเราก็คือมีขนมหวานแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแบบ
อืม
หวานเค็มเนาะ
อืม
savory but sweet นะคะ อันเนี้ยอร่อยมาก
อร่อย
อร่อย I love ถ้าใครอยากไปตำตามนะคะ ก็สามารถไปที่ฟูจิได้เลยนะคะ มีหลายสาขามากตรงพร้อมพงษ์อย่าลืมนะคะ สปอนเซอร์เข้ามาด้วยค่ะ ปิ้ง มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ครับ
อันนี้นะก็คือมาจาก Max Value หมดเลยอยู่
อ่า Max Value
I เพิ่งรู้ว่า Max Value มันเป็นแบบแฟรนไชส์มาจากญี่ปุ่น
อ่าใช่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
so ตอนอยู่ญี่ปุ่นก็คือแบบจะมี Max Value เยอะไหมหรือว่า
มีนะก็จะมีตามพวกแบบห้างอีออนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ Max Value ครั้งที่เราไปฟุกุโอกะมาก็มีก็ไป Max Value มาที่นั่น
Oh really?
ใช่ใช่
Oh nice nice อยากเริ่มด้วยอะไรก่อนจ้า
ไหวเลยไหวหิวอะไหวอยากกินเลย
หิวหิวมากกินได้หมดเลยอะ
เริ่มจากอันนี้ไหมจะได้แบบ
Yeah.
เพราะว่ามัน
ありがとうございますเริ่มเลยเธอไป let's start อ่ะเอาไป
อ๋อครับ
จ้า Let's see ว่า up to standard Let's see ว่ามัน up to standard ไหม อืม It's okay, it's good แต่แค่แบบข้าวอาจจะเยอะไปหน่อย
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นไข่ หวาน
ไข่หวานใช่ไห มไข่หวานภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะ
I think so ก็จะเป็นทามาโกยากิ อืม ส่วนตัวชอบคำเล็กๆมากกว่า
อือฮึ
สำหรับเรานะแต่ว่าคำใหญ่อาจจะแบบข้าวมันเต็มปากแบบเต็มคำไปนิดนึง
อือฮึ Yeah, that's good. ผักขมอบชีส let's go.
โอเค
Moving on.
moving on นะครับ
แต่ว่านี่แบบตะมุตะมิมากอะทุกคน
อ่ะ
สามารถกินเป็นอาหารเช้าหรืออะไร thank you หรือแบบว่าพักเที่ยงพักเบรก ใครทำงานก็แบบซื้อกินได้มันแบบตะมุตะมิมาก Start first. อืม อร่อย ใครที่ชอบกินอะไรที่แบบ creamy creamy อูมามิคือจานนี้ได้เลย
ชอบตรงที่แบบมันไม่รสชาติมันไม่จัดเกินไปอ่ะมันแบบ
อืม
ไม่ได้จืดนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันพอดี
อย่าแผ่นชีสเต็มๆ ก็คือชีสหายไปแล้ว เพราะว่านี่กิน
Next is
อืม I ไม่เคย I ไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้คืออะไรนะ
called ตำมะม่วง
เคยกินแต่แบบ อันที่มันมากับปลา
นี่ไงประกอบ
อู้
เอาหวายใส่มะม่วงเดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไป
yeah
เอ้ยเก่งมาก
<laughs>
อันนี้ปลากรอบ and
ที่จริงมีความรู้สึกว่าแบบมัน ingredient น้อยแต่มันแบบเจ๋งดีอะ
ฮึบฮึบ โอเค
Let's try.
แต่มันดูเผ็ดมากเลยอะ
นั่นดีกำลังคิดอยู่ว่าเผ็ดมากไหม
ชิมคำสองคำเอา
สีดูเผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
<laughs>
ไม่เผ็ดเลย อร่อย อร่อยแต่เผ็ด
คนที่ชอบกินแบบรสจัดอะไรเงี้ยอันเนี้ยดีมันแบบ
นี่ เลย
it wakes you up
ปลากรอบหมดแล้วเหรอ
เนี่ย
ประกอบ
คราวหน้าก็ซื้อขนม
ยำปลากรอบ
ยำประกอบ
คราวหน้ายำปลากรอบ
ใช่ใช่ โอเคครับอันต่อไปเป็นเมี่ยงคำอันนี้ดีกว่า
Thank you. Okay, so what do we do?
Here.
Okay, thank you.
And then put like little bit of everything.
Okay. จริงเหรอ
<laughs> ใช่
Okay.
Like this.
Yeah.
And then just put stuff in.
Okay.
แล้วก็ใส่แบบ ใช้มือเลยนะครับ
ได้เลย
อือหือ ขอไม่ใส่ขิงนะ ไม่ชอบอ่ะ
ใส่ได้อันเนี้ยต้องใส่ You're not gonna taste it.
เออ Oh my god โอเค แค่นั้นพอ
อ่ะแล้วก็ห่อ
ไม่แล้วมันห่อด้วยผักไง
ห่อ
เออ
แกดูผักมันคือผักไง
ตัวการเลยเนี่ย
I don't know, but
ลองให้รู้ลองให้รู้
อยู่กินกัน
อืม
อะไรนะ
เปิดใจพี่ว่า แอบดูห่อ
ยังไง ข้างใน
บรรยาย
เป็นยังไง
แรงมาก แรงมาก
<laughs>
กินขิงก็แรง กินผักก็แรง ถ้าใครไม่ชอบกินผักอะ เมนูนี้ไม่ได้ ยอมรับว่าส่วนผสมข้างในมันอร่อย แต่มันมาจบตรงเนี้ย มันมาจบตรงเนี้ยกับคนที่ไม่ชอบกินผัก ฉันไม่ชอบเธอ เข้าใจไหมฉันไม่ชอบกินผัก
แบบมีกินเปลือกมะนาวรู้สึกป่ะว่าแบบ
ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกว่ามันขมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันแบบกลมกล่อมมันกลืนไปเลย
หวายบอกว่าไม่ชอบผักนี้ก็เรามาลองกินผักนี้กันนะครับ
มา มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ควัน
เออกลิ่นแบบ
หอม กลิ่นหอมอ่ะนะ
spicy ว่ะ
ได้ว่ะ ถ้าเรามีเส้นนะ เราเอาเส้นไปใส่นะ อ๋อ
รสชาติดีรสชาติดี good
อร่อย อร่อยเลย
ผ่าน
อันนี้ผ่าน
สปอนเซอร์ยาโปกิเข้าได้หวายชอบมาก
ออนเซอร์ข้าวหน้านะคะ ชอบมาก อร่อย
<laughs>
เข้มข้น ดูเหมือนจะน้ำเยอะ แต่มันไม่ใช่ ตัวต๊อกบกกี นุ่มมาก นุ่มแบบ
texture ดีอ่ะ
Oh my god มันเด้งดึงมาก
ครับแล้วที่สุดท้ายนะครับก็เป็นจากดองกิ ใช่ไหม
ต้องกี
บ่อยไปบ่อยป่ะดองกิ
เมื่อก่อนไปบ่อยอยู่ตอนเริ่มเปิดอะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
อันนี้เราเคยกินแล้วแต่ว่าเป็นรสองุ่นอ่ะไม่ใช่รสนี้กินได้เลย
อ้าวเหรอ
Yeah.
คนละอันละไหนลองชิมสิ
It's like ไม่เหมือนกับมีทั่วไปอ่ะ It's
เออว่ะ
like grape but it's like
ทำไมมันเหมือนเกรปอะมันไม่ใช่กัมมี่ธรรมดาเวลากัดเข้าไปใช่ไหมมันเหมือนมันมีเปลือกองุ่นอย่างเงี้ยงงนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม แต่ข้างในมันจะแบบนิ่มๆข้างนอกจะเป็นแบบเหมือนเป็น
อืม
skin ของมันอะ
อืม อร่อย
อร่อย
ผ่าน
peanuts ช็อกโกแลต อ๋อแต่ผมแกะแบบเอียงมันเลยแบบเอ็นมาด้านนี้หมดเลย
It's fine มันคือคุกกี้เหรอ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตเลย
น่าจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบ
<gasps> โอ้เคลือบ peanut
peanut เคลือบช็อกโกแลต
いただきます
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยขนมญี่ปุ่นนี้แบบ ว้าว มันใช่เลย
อืมชอบอันไหนมากกว่า gummy กับช็อกโกแลตอะ
ชอบสองอย่างเลยอ่ะ
ต้องให้เลือกต้องเลือกอันหนึ่ง
มันไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้ไหม
Yeah มันคืออะไรนะอันนี้
ครับอันนี้ก็มันก็คือ Monster
อืม
Decoration Cake
โอ้ยโอเค so like อันนี้มันมีลูกเล่นนะคะทุกคน เราก็แบบสามารถตกแต่งได้
ใช่มันเป็นเค้กที่เป็นรูปร่างของ monster นะครับเราก็จะมาตกแต่ง
เราต้องคนแล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ไมโครเวฟแน่เลยอยู่ลองอ่านอ๋อโอเค
เหลือง
เหลืองเขียวแดง
เขียวแดง up to you แบบ up the way you want to design it
อุ๊ ยหอม
this what
โอ้ยอันนี้กลิ่นกล้วย โอเค water water
ใส่น้ำเลยแล้วกันมันจะได้เป็น
yeah
You mix it about like 10 times it said I don't know
อู้ มันออกมาเป็นแบบอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
หอมมากเอาจริง แต่ว่าอันนี้ก็คือใส่ไมโครเวฟอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
1 นาทีค่ะ ไมโครเวฟ1 นาทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
One minute later.
ย่ามี
โอเคขอบคุณครับ ได้แล้ว
ใช่ไหม
ฟูแล้ว
โอ้ยน่ารัก เอาจริงปะ กลิ่นเหมือนซีรีแลกเลยอันเนี้ย เคยป้อน sugar glider เราตอนผสมน้ำอ่ะ เอาจานไหมเอาจาน มา
I think you can use this to like แงะออกมา ได้ป่ะ
ไม่ได้มันสกปรกแล้ว
เช็ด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 ด้วย เสร็จแล้ว
เย้
เสร็จแล้วนะครับกับ Monster Cake Cake Monster
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไหม
ได้
ของน่าจะรสกล้วยมั้ง
อืม
<laughs> ติดฟันมากเอ
มันก็คือ sponge cake ป่ะ basically
ใช่ sponge cake วันนี้ได้กินขนมเยอะมากเอาจริง
เยอะมาก นี่ยับเยอะสุดในรอบปีเลยคือแบบ ปก
สะใจ
ปกติไม่ค่อยได้กินแบบของหวานเท่าไหร่เงี้ยก็เป็นโอกาสที่แบบได้ลอง
อืม เอาจริงนะแบบ ไม่ได้เวอร์แต่คือเรารู้สึกว่าอะทั้งหมดที่กินมาวันเนี้ยดองกี้ยืนหนึ่งดองกี้ยืนหนึ่งมากตอนนี้คือถ้าใครอยากจะไปหาขนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถไปที่ดองกี้ได้นะคะ
อืม อืม อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่มาอีกแล้วนี่ก็คือมาเป็นแขกรับเชิญไปแล้วรอบหนึ่งนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะแต่วันนี้เราก็แบบชิลๆกินอาหารแบบว่า
ครับผม ครับ ชิวๆครับผม
แบบเหงาๆก็เลยมาชวนมากินกันนะคะยังไงก็ รอบหน้าอยากเห็นพวกเรากินอีกหรืออยากเห็นหวายกินอีกหรืออยากเห็นใครกินอีกนะคะบอกมาได้เลยคอนเทนต์กินกินแบบนี้หวายชอบที่สุดเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ วันนี้สามารถกดเข้ามาติดตามนะคะ subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะคะ อย่าลืม comment down below นะคะ
อืม
Bye guys.